วันนี้มาหากินแถวแถวข้างวัด รอรถ เอ่อ แมคโคร รอรถแมคโครอยู่ครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ผมจอดรออยู่ตรงนี้เอ่อประมาณ เอ่อ เกือบชั่วโมงแล้วนะครับแต่ว่า ทางเข้าอยู่ตรงนู้นนะครับ ผมก็เลยต้องถอยกลับ นะ เพราะว่ารถ รถดำ เอ่อ ไปทางนู้นกัน <laughs> ไปแล้วเดี๋ยวผมต้องตามไปแล้ว เราจอดผิดฝั่งไง เราจอดผิดทางเพราะว่าป้ายวัดมันอยู่ตรงนี้ไง นี่ เพราะว่าเราต้องไปที่วัด นู่นไปนู่นกันแล้วครับ ผมมารออยู่ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับดูหนังจบไปเป็นเรื่อง <laughs> ก็อย่างนี้แหละครับดีกว่าให้เขาไปรอเราเรามารอเขาดีกว่า ตอนนี้สีไพก็ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปถึงเราก็ต้องไปเติมน้ำมันครับเติมน้ำมันถังนึง ไม่รู้วิ่งงานจะเหลือกี่บาทก็ ต้องเติมเพราะถ้าไม่เติมก็น้ำมันก็ ไม่สามารถที่จะวิ่งได้เกินสิบเที่ยวหรอก เพราะน้ำมันใช้วิ่งตั้งแต่วัน วันก่อนนู้นนะครับเมื่อวานไม่ได้วิ่งครับเนื่องจากว่า โชเฟอร์แมคโคร สีไพไปหาหมอ ไปตรวจเบาหวาน <laughs> โรค ยอดฮิตติด ติดประเทศ นะ เป็นโรคที่คนทั้ง ทั้งโลกนี่ ฮิตกันเหลือเกินนะครับ ฮิตที่จะเป็นกันเหลือเกิน อ๋อมีร้านค้าอยู่ตรงนี้ เอ่อพี่วุฒิดัมซิ่งดินด่วนเราก็ก็เป็นนะ เบาหวานอ่ะ พี่วุฒิอ่ะ แต่ผมนี่ก็ ไม่รู้ว่ายังไม่ได้ไปตรวจนะครับ ก็อาจจะเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าทำไมถึงบอกว่าอาจจะเป็น บางบางทีผมก้มก้มก้มลงไปมันมันลักษณะมันอาการเหมือน ความดันอ่ะมันมีความดันนะครับทำให้มึนหัวเวียนหัวนะครับพี่น้อง ไม่ได้ใช้ระบบสั่นกล้องอาจจะไอระบบการสั่นกล้องมันก็เลยสั่นนิดนึงนะครับพูดผิดพูดถูกไปแล้ว นะครับ วิ่งถนนลูกรังก็จะประมาณนี้แหละดึกดึกดึกดักดักดึกดึกดักอยู่นี่แหละ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าวันนี้จะรถดำวิ่งกี่คัน เพราะว่าเราสโลเสเลมาก่อนชาวบ้านเขามารอ <laughs> แต่ตอนนี้ที่เห็นเห็นวิ่งก็คือ รถดำมีอยู่สามคัน ที่มาพร้อมแมคโครนี่แหละก็มีเจ้าโก้ มี น้าหนอง แล้วก็มีผมนี่แหละ โอ้โหกระจกแมคโครสะท้อนแสงดีมากเพราะมันเป็นฟิล์มประหลอด ดูดิ ส่องลงมาเป็นลำเลยอะวุบวับวุบวับวุบวับตอนแรกนึกว่าใครเปิดไฟฉาย ที่ไหนได้แสง แสงสะท้อนจากกระจกแมคโคร นู่นครับ แถวนี้เมื่อก่อนนี่ผมมาเกี่ยวข้าวหมดนะโซนเนี้ย ข้ามเขตมาเกี่ยวข้าวโซนนี้หมดเลยเนื่องจากว่า มาเกี่ยวข้าวให้ดอง ดองก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะถ้า ถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรอะ ผมแต่ภาษาอีสานเขาเรียกว่าบ้านดองนะครับดองก็หมายถึง อ่าหน้า หน้า ของปูของยาลูกไผ่หรือปูหรือ อ่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าจังสี่นะครับเพื่อเป็นดองกันนะนะ ก็คือลูกลูกสาวเพื่อนผมนะครับมาได้แฟนอยู่หมู่บ้านนี้ นะ ก็เป็นดองกันเนี่ยผมมาเกี่ยวข้าวหมดเลยนี่ใช่หมดเลยตั้งแต่ป้ายหน้าวัดเนี่ยไป แล้วก็ฝั่งซ้ายมือนี่ยาวจนเข้าถึงหมู่บ้านนะครับ นี่มาถึงแล้ว ซอยนี้แหละเข้าไปเลย โอ้ไม่ใหญ่มาวัดพ่อนี่ อันนี้เป็นวัดป่านะครับเป็นสำนักสงฆ์ เป็นสำนักสงฆ์เป็นที่พักสงฆ์ ยังไม่ได้ขึ้น อ่า ขึ้นบัญชีขึ้นทะเบียนว่าเป็นวัดนะ ก็เป็นสำนักไปก่อน ไปเดี๋ยวเราตามกันเข้าไปครับ คือส่วนมากแล้วนี่ พื้นที่ที่เขามาตั้งเป็นรกรากเป็นวัดเป็นสำนักได้นี่ก็คือ เกิดจากการบริจาคนะครับบริจาคของ ของคนที่เป็นเจ้าของที่นะ ซึ่งสมมุติว่ามีพระสงฆ์ ธุดงค์รอนแรมมาปักกฎอะไรประมาณนี้แล้วก็ พำนักอยู่นะตรงเนี้ย ไปนานนานนานเข้านานเข้าก็ พัฒนาทำความสะอาดปัดนู่นปัดนี่สร้างกุฏตรงกุฏิขึ้นมานะครับ คนที่เขาเป็นเจ้าของที่ เขาก็อาจจะเกิดความเลื่อมใสศรัทธาขึ้นมาเขาก็ มอบที่ดินตรงเนี้ยนะครับให้เป็น สาธารณประโยชน์โดยการ สร้างเป็นสำนักสงฆ์ขึ้นมาหรือสถานปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคน ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับหรือคนในหมู่บ้านอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ป่าอ้อยครับ ป่าอ้อยตะยาว นี่ผมมาเกี่ยวข้าวนี่ซ้ายมือนี่ลงไปนี่ นะครับนี่ซ้ายมือลงไปนี่นะ นี่ครับลงไปนี่แหละนี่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 ทางซ้ายมือนี่ เมื่อก่อนผมมาเกี่ยวข้าวให้แกเชื่อไหมว่า ผมเกี่ยวข้าวอ่ะนาแกสี่ไร่นะครับสี่ไร่ เกี่ยวข้าวได้ร้อยเกือบร้อยห้าสิบกระสอบอ่ะ กระสอบปุ๋ยอ่ะกระสอบปุ๋ยยูเรียเนี่ยนะครับ เกือบร้อยห้าสิบกระสอบอ่ะเนี่ย นาแปลงเนี่ย โอ้โหผมแบบ ผมถึงกับตะลึงอ่ะผมแบบโอ้ไม่อยากเชื่อว่าข้าวแกทำไมมันงามขนาดนี้ ก็คือข้าวท่วมหัว เอ่อ เอาง่ายๆว่าเราสูงเกือบร้อยเจ็ดสิบเซนเนี่ยนะ ต้นข้าวสูงกว่าผมอ่ะนะครับผมสูงร้อยหกสิบเจ็ดเกือบร้อยหกสิบแปดนู่นแหละนะครับแต่ว่า ต้นข้าวมันสูงกว่าผมอีกอ่ะ แล้วเกี่ยวข้าวปีนั้นนี่โอ้โหแบบ ข้าวงามมากวิ่งรอบสองรอบเต็มรอบสองรอบเต็มโอ้โห สุดๆเลย เรามาถึงแล้วบ่ เอา ลงไหนเอามีรถตามหลังมาด้วยนู่นไง